Facing the good guy
อ่ะฮือ
ไอ้เหี้ย เมื่อก่อนพี่โคตรกลัวไอ้ตัวนี้เลย ไอ้ตุ๊กตาผีเด็ก
สู้กับมันไม่รู้ skill มันด้วยซ้ำอะไอตัวสว่านเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ตัวเล็กมากเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ
แล้วมันเหมือน้ไมเคิลอะร่างเดินเร็วอะ
โอ้กูโดนละกูหมด
ไม่มี สายหัวเจียงอะ
โอ้โหไม่มีเสียงหัวใจซะด้วยโอ้โหแล้วด่านยังสว่างอีกแล้ว
เฮ้ยดัดสว่างเล่นง่ายถ้าตัวเล็กอะ
โอ้เดี๋ยวดูแล้วกัน ระเบิดสักทีไหม นี่ไงมาแล้ว กูว่าแล้ว สตันโชว์เลย เอาโถไอ้โดดหาเพื่อนในฮะ กูก็จะสตันซะหน่อย แล้วมันมาแบบเสียงเบามากเฮ้ย อยู่กับพี่อยู่กับพี่ โอ้ย
15 วิมันนานจังนะ
โอ้ยโอ้โหกูกดไม้ไม่ทันอีกแล้วแม่ง
โอ้เหี้ยกดพลาดแล้ว cooldown ด้วยศาสตร์
โอ้ กดไม้ไม่ทันอีกแล้วไอ้เหี้ย เซ็งว่ะ อยู่กันไหมล่ะ
พี่มาเร็วพี่มาเร็ว
มันไกลมันไกลมันไกล มา
ปั่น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 
หิวหิวหิว เผื่อไว้กันเผื่อไว้กัน เอ้าไม่หิววะ
ไอ้เหี้ยกดผิดแม่งเอ้ย <laughs> กูกำลังจะตีกองซะหน่อยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวชิว
cooldown แม่งโคตรนานอ่ะ
<laughs> ผมมีครูดาวด้วยเหรอ
100 วิอ่ะ
โอ้โห100 วิ
ใช่ คือถ้ามันแสดงไม่จบอ่ะ cooldown 100 วิอ่ะ
อะไร
หลังมา
มาแล้วมาแล้วโอ้โหเพื่อนมึงลากมาวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วโคตรยากเลยเกมห่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็น skill check ทนได้ไหมวะไม่ได้วะเฮ้ยเพื่อนข้างบนเตรียมช่วยเหรอ แต่แม่งกุมท้องอยู่เลยเว้ยไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ไปฮิวมันก่อนได้ปะ
ใคร
ไอ้ข้างบนบ้านอะ
ใคร
โอ้ดีหมอเอ้ยฆาตกรยังอยู่ระวัง นี่ทำเครื่องพังอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยพับไม้ไม่ได้
เอา ใช่มัน เหมือนติดตัวฆาตกร
โอ้มันหัวคุยเกิน
ตัว
สวย
เอ้ย ได้ยังไงกันวะเฮ้ยมึงไม่ไปกันเลยเหรอวะ ไอ้เครื่องกูจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยเพื่อน
มันฮิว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 
รีบไปรีบไป มันมาหากูละ อ๋อใช่แม่งลากฆาตกรมาไอ้เหี้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วย มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่ พี่เนียนอยู่พี่เนียน ทัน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  ตาตาตาตัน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  ผีมันตัวเล็กแต่ไม่เห็นพี่งงช่วย จ้าเอ๋
จะตายแล้วช่วยด้วยฮิวเลยได้ไหม
อาการเป็นยังไงบ้างป้า ได้ดิ เห่าเยอะนะ อ๋ออะไรอ่ะคิดทำไมวะ
มานี่แน่มานี่แน่
มาเลยมาเลย
เฮียฮิวอย่างนานอะ
ไม่มาไม่มาไปเลย
ข้าบอกว่าฮิวนาน
มาก็รู้ไม่มี perk heal เลย
เฮ้ยโทเทมไฟเมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
ช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหมครับครับผมขอแกะโทเทมไฟ
ได้ เอาเลย พี่ว่ามันมาละ เนี่ยมาละ เอากูแล้วไงมันเอากูแล้วไง
แกะโทเทมไฟแป๊บ
โอ้โหไอสัตว์แม่งย้อนโอ้โหแม่งเร็วจังวะ เด็กแว้นชิบหาย
ตัวมันเดิน 4.6 อะพี่เร็วสุดแล้วอะ
โอ้โห เด็กแว้นคือ นั่นแหละพี่โดนทีเดียว
กูแข่งไงเฮียแล้วกูไปละ ไปช่วยเพื่อนก่อน
เพื่อนโดนอีกแล้วเหรอ
อืมมันปั่นแข่งไงมันเลยโดนหิ้วมันแทนที่จะหนีอะ
อ๋อมันแช่เฉยตายดิเงี้ย
เออโดนอีกแล้ว
ตุ่มทองมาแต่ไกล มันมาแน่ไปเถอะ
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย
โอ้สองขีดทั้งคู่ เฮ้ยมันอยู่กับกูปะเนี่ยนั่นไง ไอสัตว์ เอาดิ <laughs> เออมันไล่พี่อะประเด็นละเอาโอ้โห ลาก่อน
เออ
ไปฉายได้ปะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันพี่
โอ้อยู่ตรงคุกเหรอ
ไปละโยน
เอออย่าเพิ่งโยนดินุ่ม
ป้าไปแล้วลูก
โอ้อะเอากูเลย
ตายจริงตายจริง
เอ้าฆาตกรหายไปไหน
ไอ้เฮียโปรไฟล์ Steam เวล2
เฮ้ยแปลกๆไอ้เหี้ยแฮกหรือเปล่าเนี่ย
กูโคตรแปลกเลย ทำไมดูจอพี่ไม่ได้อะ
เหรอไม่พี่ไม่เห็นฆาตกรอ่ะหรือว่าพี่หลุดเหรอ
พี่ยังอยู่ในเกมอยู่เลย
เออใช่แต่ว่าทำไมอ่ะ พี่ไม่เห็นฆาตกรแล้วอ่ะฆาตกรหายไปไหนอ่ะ
เรียบร้อยโดนละ
โนวันเหรอโมลิหรือไง อันนี้ไงก็อยู่เนี่ย
อาจจะรอโมลิ
เออโมลิจริงด้วย <laughs> โอ้โห เย้เอื้อบงหัวเขาให้เอื้อปักเสาเข็ม เอื้อเอื้อเอื้อ ยังจะเตะกูซ้ำอีกเฮ้ย Facing the Death Slinger ไม่ใช่กูเจอไปแล้วเหรอไอสัตว์
<laughs> มันไม่เห็นมีขึ้นบอกเลยวะ
เออเอาแล้วมันทำไมมันเพิ่งเจอกูเจอไปแล้วไม่ใช่เหรอไอตัวยิงปืนใช่ป่ะ Death Slinger เนี่ย
ใช่ใช่
ทำไมมันขึ้น
เดอร์สลิงเกตอะ
ทำไมมันขึ้นวะกูเจอไปแล้วนี่ ไอตัวที่รวมบูลลี่มันอะ
คนละคนเจอตึงกว่า
ใช่เหรอไม่หมายถึงฆาตกรตัวนั้นอะ โอ้โห
เราอาจจะเจอเวอร์ชั่นตึงกว่า
เอาดิ sniper elite เลยปะล่ะ คนละเครื่องเลยไหม มาจะเป็นร่างไฟเลยก็ได้นี่ระเบิดก่อนเลยมา come on อยากดูไหนตึงแค่ไหน อยู่ในห้อง
ป้าไปแล้วลูก
เอ้าโหเพื่อนอย่าตึงจริงโดนทีเดียวตายเลย
สองทีแล้วพี่
ใช่เหรอเรื่องเรามันกากขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆด่านนี้มันมีให้จูเยอะมากนะปืนอะ
ไม้เยอะมากตอนเนี้ย
ไม่ใช่แค่ไม้อะดูกำแพงดิ นั่งแบบว่าพร้อมหลบกระสุนอะหรือมันมาฝึกวาโลในเกมนี้วะ
<laughs> อาจจะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกองกูยังไม่ทันได้ใช้กูเลย
ก็ตึงเกินทั้งนั้นอะ
มีคนไปช่วยเพื่อนไหมอ่ะ
พี่ช่วยไปแล้ว แล้วพี่ก็ซ่อมตรงนั้นด้วย
โอเค
เนี่ยวอวอนจัด
พาตั้งเครื่องใหม่เลยแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก สวัสดีครับรับอะไรดีครับอ๋อพอดีว่า information วันนี้ลาหยุดนะครับ พี่รับกาแฟสักแก้วไหมครับตรงตู้นั้นกดฟรีนะครับ อะไรอ่ะมึงเห็นกูจริงไหมเนี่ยด่านมันก็โคตรสว่างเลยนะ รับอะไรดีครับพี่ พี่ครับในนี้เขาห้ามพกอาวุธเข้ามาครับมันผิดกฎครับ อ๋อ prop เหรอครับโอเค ตามนั้นครับ <laughs> โถ่เอ้ย
ขยันพูดดีว่ะ
ยืนจะจูบกันอยู่แล้วเมื่อกี้Great skill check ไปหนึ่งที ต้อง entertain หน่อยดิวะ
อุ้ยเฮียกูเล่นกองอยู่
โอ้เสียงกระตุก
โหล
เอามึงเดินมามองเพื่อ แทนที่จะช่วยกันปั่น ต้องให้กูด่าไอ้เหี้ย มึงหยุดมองแล้วปั่นไอ้หนุ่ม มันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็มีเสียงหัวใจบอก
ยังเร็วไปไอ้น้อง
เย้สวย ไปเครื่องเลยไปเครื่องเลย สบายสบายบอกแล้วตัวนี้มันโดนบูลลี่บ่อย
พังไม้ครับ
ชิวชิวชิว
กำลังหาที่ใหม่ครับ
อย่าตกใจเงาตัวเอง <laughs> นั่นปะวะที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ย
อืมโดนแล้ว
ไม่น่าใช่น่าจะหลอน
ป้าไปแล้วลูก
<laughs> และเสียงอย่างอูอีอาโอเคพี่เห็นละ
จริงปะ
จริงๆ อุ้ยโอ้โหมันฟันมันไม่ยิงด้วยโอเคแจ๋วดิ อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ ทางตรงอย่างนี้กูตายนะเนี่ย <laughs> ทางตรงอย่างนี้กูตายนะเนี่ย กูตายได้เลยนะ
ชิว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 
ไม่ชิวละไม่ชิวละมันมาละมันเอาพี่สุดๆเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมีแต่คนฮิวแตก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนครับจังหวะดีครับ e-sport นะฮะ
เหี้ย
ก้มโชว์เลยก้มโซ
อะไรดนตรีให้
เดี๋ยวห้องตันด้วย หายแล้วกู ไม่ชินทางอะพี่ชินทางเสียงทองโอ้โหทางตันอีกแล้ว โอ้โห รับอะไรดีครับพรีเมียร์ลีกแก้วหนึ่งไปแล้วเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
พรีเมียร์ลีกแก้วหนึ่งคืออะไรวะ
อะไรดนตรีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามมาก็เจอไม้กันนะดีด
เครื่องกลางปั่นูยังวะ อยู่ตรงกลางปะเนี่ย
ไม่โดนเว้ยข้ามมาน้องข้ามมา อยู่กับพี่อยู่กับพี่มันเดือ โอ้โห
ล้มไหนอะล้มไหนวะ
เสร็จสักเครื่องอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้กำลังเป็นคอลเซ็นเตอร์อยู่เล
ไม่มีคนปั่นเลยมีแต่คนเดินเล่น้
ยโอ เดินทำ โอ้ศูนย์เปล่าเอาหลงทางเหมือนกันเหรอครับพี่โอ้เดี๋ยวผมพาเดินเล่นแป๊บนึงนะ พอดี พี่เดี๋ยวโอ้โหมันเจอมัน
ปันอะ
แม่งห้องน้ำเลยกู มันเหม็นไม่เอาตรงนี้เอาที่อื่น โอ้โห เฮ้ยมันมา
มันกำลังเดินไปฝั่งเดียวกับพี่นะ
เดี๋ยวพี่เป็น call center อยู่ <laughs> เอ้ยป้อมยามวันนี้เข้าไม่ได้
คือเซนต้อ
โอ้เซ็งว่ะ บางจุดก็เข้าได้บางจุดก็เข้าไม่ได้ นี่มันเฝ้าระยะยาวนั่น ระวังนะ ไม่มีเลยวะเงียบเชียบ
มันไม่ไล่ป้านะมันไม่ไล่ป้านะ
ใช่มันไล่ไอหัวโพกไอ ฮูดี้ โอ้โหมีสักเครื่องที่มันซ่อมแล้วหรือยังวะเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีพี่ไม่มี
โอเค โอ้โหดี <laughs> อย่าวิ่งมาทางนี้
มันมามันมาพี่มันมามันมามันมา
รู้แล้ว ห้องน้ำแบบ <laughs> อุ้ย ไปยังวะจะได้หิวจะไม่ได้ไอ้นี่ต่อ ไปแล้วมั้ง
พี่อยู่ที่เดิมปะ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมกำลังจะไปซ่อม โอเคเพื่อนล้มไปละ
ค่าเล่นกองค่าเล่นกอง
เล่นทำไมอ่ะ
ปั่นไวไง
อ๋อมันได้ทั้งแมปเลยเหรอ
เออ
โอ้ย เจ๋งจัดเอ้ยมันไปหาดีมแล้วน่ะ ใส่ perk มองเห็นคนเหรอวะ น่ามั้ง เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
ไม่เห็น แต่น้องเจ็บอะ
มันมาหากูนี่แหละ
กำลังสีไปช่วยเพื่อน
เตะฟักทองถ้าเตะฟักทองมันไม่รู้ใช่ไหม
รู้ได้ยิน
โอ้โหได้ยินด้วยกูไปละทั้งนั้น มันล็อกเครื่องอันนี้อ่ะเดี๋ยว แม่งเอ้ย จะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันทืบเครื่องแรงอะนะ
มันทืบเหรอไม่ทืบนะเครื่องมันล็อกอยู่นะ
ใช่ใช่ตัวมันเองอะตัวมันมีทืบเครื่องแรง
อ๋อโอเค เดี๋ยวรอ
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่เครื่องอยู่ที่เครื่อง ที่รอไอ้นี่
เครื่องไหนวะ
รอเครื่องมันหายล็อกอยู่ พี่กำลังซ่อมละ
ไหนวะ
เนี่ยนี่เนี่ยจะหิวเหรอ
หิวหิวหิว
จะไปช่วยเพื่อนใช่ปะ
เปล่าปั่น
อ๋อโอเค
ไอ้นั่นตายแล้ว
โอเคปล่อยมาเลย มาช่วยกันปั่นเลยจะเสร็จแล้ว
อีกตัวหนึ่งก็ไม่ทำเฮียอะไรเลยพี่เห็นปะ
อุ้ยโทษโทษ
โอ้ย
มัวแต่มองฆาตกรเมื่อกี้ มันอยู่ขวาแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่กับกูนี่แหละ ต่อ ต่อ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  จังหวะเหี้ยวะ
อุ้มยัง
อุ้มละอุ้มละไอ้เหี้ยกูเพิ่งร้องเพลงเสร็จแม่ง อะไรปั่นเลยปั่นเลย ไม่ได้อีกเครื่องล็อก
ปั่นไม่ได้โดนล็อกเครื่องอยู่
ไปก่อนหนีไปก่อน พี่ทนได้อยู่ มันไปหาแล้วมันไปหาแล้วดีมระวัง เหี้ย <laughs> เนียนเหรออย่างนั้นอะ
เอ้า ธรรมดาที่ไหน
ซ่อมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาช่วยพี่
พี่ชายทนไปก่อนนะพี่ชาย
ทนอยู่ทนอยู่ทนอยู่มันมามันมา มันทืบแน่เลย นั่นเนี่ยเรา เห็น จูก่อนจูก่อน อ่ะ
มันไม่เห็นนะเว้ยพี่
เออไม่เห็นได้ไงวะอีกแล้วไอ้เหี้ยเหมือน call center เลยเมื่อกี้
กูไปตั้งเครื่องใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ไปตั้งเครื่องใหม่เฮ้ยฮิวพี่ได้ปะ เดี๋ยวพี่ไปไอ้นั่นเอง
ได้วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน
ไปเสียสละชีพเพื่อชาติ
มา
เสียสละชาติเพื่อชีพ เดี๋ยวพี่ไปเครื่องนั้น
มันมา
เอ้ยไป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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเอากูแหละมันเอากูแหละ
ไม่มาไล่น้องมาไล่น้องมาไล่น้อง
เดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปซ่อมเลยจูไปทางอื่นเดี๋ยวพี่อ้อม
ไม่มาทิ้งมันทิ้ง
เอามันเอากูแล้วแหละทั้งนั้น พี่กำลังกลับไปเครื่องเดิมนะ
อยู่กับน้องไม่มันตามหาคนมันหลงมันหลง
ไป พี่เจอกล่อง จะได้ซ่อมเร็วขึ้นไปละ มันจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เครื่องเฮียเนี่ย ให้มันเสร็จสักที
อีเหี้ยทำเหี้ยอะไรอยู่วะอีกคนนึงอะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยเจอกันโดยบังเอิญอีกแล้วแม่งเอ้ยกูอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยห้องนี้อีกแล้วตรงนี้อีกแล้ว
อยู่ไหนอะ ตรงไหนอะ
ที่อยู่ห้องน้ำเลย
น้ำไหนวะ
โอ้ยกูอีกแล้ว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 ห้อง VIP อะห้อง VIP เฮ้ยมันหล่น VIP มันหล่นห้อง VIP เหี้ยฆาตกรแม่ง อย่าไปขับมันเยอะเดี๋ยวมันเอากูแน่มันเอากูมันมาแล้วไอ้กัก พี่ผมทำอะไรพี่ผมบอกทีบอกกูที เลิกตามกูเหอะ
เอ้ยมันมาหาป้ามันมาหาป้า
เค ไอ้เหี้ย
มาหาป้าแล้ว
ถ้าขนาดนี้แล้ว มึงก็ยังจับกูไม่ได้
ซื้อเครื่องเดิมไอ้สัตว์
โดนล้อยันลูกบวชอ่ะ
เฮ้ยพี่ถีไป
เอา ดีไม่เกี่ยวอีกแล้วนะกูโดนแล้วล่ะ
มันหาพี่นะมันหาพี่นะ
ใช่มันหากูนี่แหละมันหากูนี่แหละมันแค้นกูจัดเลยมันสะดุดล้มโชว์ไง
ป้าตั้งเครื่องใหม่แล้ว
เฮ้ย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 ยิงไม่โดนหนุ่ม อย่ายิงอย่างนั้น มันเปลืองกระสุน เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดนกระชากคอเลยเมื่อกี้จูกับมันอยู่แม่งหันมาเฉยเลยนึกว่าเนียนไอ้เหี้ยเอาติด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  อย่าเจอฮุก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  please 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 กูขอละกูขอไอ้เหี้ยแม่งอุ๊ยหลุดพอดีหลุดพอดีครับจังหวะนี้
เหี้ยโหดจัด
แม่งเอ้ ยมันเอากูอีกแล้วไงแม่งแค้นจัดตอนเนี้ย เอาหายไปไหนวะไม่รู้ละไปละ ตั้งเครื่องใหม่เลยตั้งเครื่องใหม่เลย
โซนเครื่องมันโซนเครื่อง
ไม่มันโซนกูเรียก <laughs> เครื่องสุดท้ายแล้วอะมันหาพี่ใหญ่เลย แม่งแค้นจัดแม่งแค้นจัด
ป้าโปแล้วป้าโปแล้วลูกป้าโปแล้ว
โอ้อีกแล้วเหรอ โอ้ย เครื่องนี้ก็ได้วะไม่เสร็จ ไปเครื่องเก่าก็ได้ทั้งนั้น
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนมันเหลือ3เครื่องอะมันเลยโซนได้ไง
โอ้โหไอ้เคี้ยนี้แม่งหนีมาแน่เลย กูอีกแล้วเหรออุ้ยเอาแต่โดนเพื่อนไงไอ้ควาย body block กูอีกไอ้สัตว์ไปละ bye <laughs> โทษฐานมาบังกูเองไอ้เหี้ย
สมน้ำหน้าไอ้เหี้ยโทษฐานไม่ปั่นไฟควาย
เออเห็นแก่ตัวชิบหายแล้วกูก็มาเครื่องเดิมไงโอ้โหแล้วเครื่องเดิม <laughs> โคตรกระจอกเลย พี่เนียนในตู้พี่เนียนในตู้ เรียบร้อยแตกโรงเรียนจีนของดีมเสร็จยังอ่ะยังใช่ปะ
ไม่น้องโดนไล่ยัง มันหาน้องไม่เจอ
พี่กำลังซ่อม ไอ้เชี่ยพังอีกแม่งเลย
ไอ้เหี้ยถือเครื่องแรงอะ
จริง นั่นดีมนี่หว่า ดีมชิบหายละเราอยู่ด้วยกัน โอ้กูอีกแล้วอย่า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  ไปเลยไปเลยเอา โถ่
กูออกไปด่าคนก่อน
แม่ง กูจูขนาดนี้ไอ้เหี้ยนั่นทำอะไรวะเอ้ยมึงเห็นกูได้ยังไง <laughs> อย่า please please แม่งเตรียมโมลิกูแล้ว เอ้ยยังรอดอยู่อีก รอดได้ไงอะ ดีมันมาไปเถอะอย่าช่วยพี่เลย นี่โซจู กดฮิวเองไม่ได้อะเดี๋ยวนี้
ได้
มันต้องอยู่เฉยๆเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นบอทแล้วนี่หว่า ก็ว่าอยู่ อ่ะมึงฮิวกูเลย เมื่อกี้ตัวดีมรอดนะเนี่ย
เหรอ
เออเมื่อกี้ดีมตัวพี่ก็นึกว่าดีม
ป้าตายแล้ว
แต่ตัวดีมมาช่วยเมื่อกี้ งงเลยเฮีย โดนฮุกแล้วยังรอดได้ไงวะ
อ๋อใช่เพราะว่าไอ้นี่น้องเอาเปิดคนอันตรายมาคือถ้าเคยช่วยเพื่อนแล้วปลอดภัยมันจะดิ้นออกรอยเปื่อ
เฮียแล้วมันออกได้ไง
ลืม
เอ้ย ฆาตกรมันแขนชัด เซ็งว่ะ ถ้าชนะนี่คงจะฟิน